สวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสน ลำเพลิน Official มาอีกแล้วมาอีกแล้วก็เป็นอะไรครับชุมนุมกันอยู่ครับผมพี่น้อง ดูครับผม เนี่ยครับ
มันดีต่างกันยังไง ต่างกันยังไง
ฮะ เขาเป็นอะไรกันเนี่ย ฮะ เขาเป็นอะไรกันเนี่ย
ไอ้ฉีดให้พ่อหนังกูนะเธอ
โอ้ยเนาะว่าแต่คนอื่นไหมถูคอเนี่ยเด้อไหม
มันดีต่างกันยังไง
ว้าเนาะ ป้าเนาะ
เป็นสองศูนย์ อันนี้มันเป็นแอร์แบบว่าใส่ไฟธรรมดาของเขาเนาะแต่ว่าเอาไปเล่
อืม
มันติดซันในแบตเตอรี่มันสิมีตัวแปลงว่าเป็นไฟธรรมดาแต่ว่าอันนี้มันต่อจากแบตเตอรี่เลยที่สอง
เอาอย่างทฤษฎีว่าซ้ำได้ยาย
ที่ประหยัดไฟกว่า
ฮะมาทำอะไรกันเนี่ยวิ่งกันจุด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 
อันไหนดีก็ทำเลยครับผมเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวไป
หาความคำตอบมันก่อนมันเสนอมากคือมันเสนออันที่มันดีกว่า
โอ้ นี่ครับมาดูความคืบหน้าของเวทีครับพี่น้อง นี่ พาไปดูเด้อพี่น้องเด้อ ดูหน้างาน โอ้ยกินแล้ว อย่างนั้น เอามาจากไส ตลาดนี่ดิ โอ้ เฮ้ยพี่น้อง มามา อือ
มีปากกาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
พี่เสื้อม่วงบุรีรัมย์ครับมีปากกาไหมครับ
อุ้ย อ่าคอนวอยทั้งหลายใครมีปากกาเท้าสาวเขาขอปากกา
เอาพี่คนก็ไม่มีปากกา
เขาอยากได้ปากกา
พูดได้ยังไงปากกาไม่ได้ปากกาหนูหนูบ่
นี่นี่คนที่นั่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาอยากได้ปากกา
เอา
ย้อย
การลูกไข่ลอยนึงเอาลูกโอนหรือว่าเหนียว
อ้าว
ใครมีประกันด้วยเห็นรอยดึงเอา
เอา
เนี่ยมูมูรู้จบผ่านวันที่ยี่สิบหกนี่เอาวันอาทิตย์ที่ห้อนนี่เอา
เอานี่
บ้านน้องแสนนี่เอา ไม่จิกป่ะครับ ได้ค่ะ
<laughs>
ได้เบิร์ดค่ะมูรู้จบผ่านวันที่ยี่สิบหกที่ห้อนนี่
เออ
กูอายคนแต่กูมาแล้วถึงคน
ไอ้คนนี้อ่ะเขาบอก อนุโอนให้พี่ได้ไหม จบผ่านวันที่ยี่สิบหกนี่มาไอ้เนี่ย
โอ้ยผู้งามเลยเนาะ นั่นน่ะ
ทีมงานเอฟซีพี่อมแอมครับพี่วัด
เอา เออ
กับผู้ชายนี่โอนไว้ค่ะกูละเงินหลาย
เฮ้ยไม่โอนไม่หรอก
เออ นี่โอ้ยคืองามแท้เนาะ เอาเจ้าหลบเจ้ากระโดดทางนู้นน่ะเอาเอา
ลบกล้องคุณว่ากล้องพี่เนี่ย
เออ เออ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 เอาเอาสิ
โอ้ยยังไม่ทัน
เอ้ยเอา
ถ้าพูดได้ยาสารรู้รู้สิโทษพูดหนูโอดินแห่บอกไว้ก่อน
สิ โอ้
เอาเลยบัญชีไม่หนูค่ะ
ยายใหญ่นะคะกระเทยมานีตยาน
สิ
สายศาสตร์สายศาสตร์ที่ใช้
คนขับยานวะ
นี่ค่ะ
ยานโอ้ย
อี
มูหนูจะพาวันที่ยี่สิบหกหลานนายกมาน้องเสือค่ะ
นี่
แม่ค่ะ
คนหน่อยแท้
เดี๋ยวเสียวมาคุยกัน
บอก มูหนูเสียมาบุยอยู่
หนูหนูมาหลายคนจ้ะ
มาจากคนขา
เดี๋ยวหนูโอนเดี๋ยวก่อน
มาเป็นสิบจ้ะ
เนะ
ป่วยมันสินั่งบ่ล่ะ
จริงบ่
มูหนูจะพาวันที่
ฮะ
ฮะ
ยี่สิบ
ฮะ
มูหนูจะพาวันที่ยี่สิบ
นั่งบ่
ฮะ
หกพฤษภาคม
เดี๋ยว ตำหนาไว้ได้อป่วยสินั่งบ่
นั่งค่ะไม่ได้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 
มันสิเต้นซะได้เด้นี่
สแกนเลยปะค่ะ
เต้นว่าเป็นจ้ะมาเป็นหมูกันเฮ้ยเสือ
ค่าค่ายังค่ะ
นะ
ไม่ใช่ว่ากระเทยนั่งไง
รถรถรถ
ชะนีเต้นนะ
โอ้แค่นี้เธออยู่
มูรู้จับผ่านวันที่ยี่สิบหกตำบลหนองแสน
จ้าโอ
กสิกรใช่ไหมคะ
้
ที่ใส่ละที่ใส่ในบัญชีไหมคะ
บู นี่ของแท้ได้ไหม
มูรู้จับผ่านวันที่ยี่สิบหกตำบลหนองแสนวันอาทิตย์ที่ฮอด
โอ้ยพี่น้อง อ่าโถ มาแล้วครับทีมงานโสมครับ ใส่เสื้อสีแดงแรงฤทธิ์ครับพี่น้อง โอ้ อ่าทีมงานโสม ขึ้นไปซอนใส กลับตอนไหนเมื่อคืนนี่ ท่วมอายะ <laughs>
เก็บไปทีกี่โมง
โอ้สว่างคาตาค่ะ ค่อยก็เปียกคาตานอนอยู่ในรถเลยค่ะ
อ๋อนอนแล้วก็เปียก
ไม่เปียกหรอก ก็ฝนมันตกดิทั้งคืนแม่อีหยังนี่ ชุดอะไร
ชุดเฮ็ดงานค่ะ
ฮะ
ทำงาน
ชุดทำงานเหรอชุดใหม่เหรอ
สอง
อืม บู บูแม่
บ่ได้รีบไง
อันนี้ถุงผ้าเจ้าใช่ไหม ว้าย อู้
คือไฮโซมาก
ตูนเป็นตาสงสารแท้ โมมี่ เธอกลับแล้วเหรอคะ
เขาเรียกว่าเข้าเมืองตาลิเก
โอ้ยเนาะ คนหน้าคืองามแท้คนหลังคือแบบ
หนาเขานักร้อง เขานักร้องเขาร้องเพลงอยู่
จริงอ่ะ อืม เงินค่าคายเงินค่าคาย ค่าครูไง นี่ครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้นานาก็กำลังวุ่นวายครับพี่น้อง บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับวันนี้
โอ๊ย
โอ้ยเนาะ เนื้อพี่น้อง ไปไปไป เดี๋ยวซ้ายไปเลยอ่ะหลบรถหลบรถ สาวๆขึ้นรถไปเลย ไปไป ไปไป ครับผมคลิปนี้เท่านี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมไปแล้วครับ ฮัดหลังคาคือลายครับพี่น้อง
ของร้านยาวๆก็เจ็ดร้อยของเอาสั้นๆก็เจ็ดร้อย
ครับผมฝากคลิปนี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีสวีดัตครับผมสวัสดีสวีดัตพี่น้อง